มันไม่เกี่ยวอะไรกับบาปบุญคุณโทษทั้งนั้นนะผมกินทางปากผมตับก็ตับผมเออ
มันผิดศีลห้า
บาปกรรมอยู่ที่ใจนะคะ
ถ้าใครอยากดื่มก็ดื่มครับ
โอกาสน้อยนะที่ว่าคนดื่มเหล้าไปแล้วมันจะสามารถที่จะคุมสติได้
ศาสนาพุทธแบบเคร่งมากเขาจะมองเป็นบาปเพราะว่ามันอยู่ในศีลข้อห้าอยู่แล้วนะครับ
เชื่อว่าหลายคนนะคะต้องเคยได้ยินค่ะว่าการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นบาปอย่างหนึ่งค่ะวันนี้แป้งก็เลยจะพาไปสอบถามความคิดเห็นประชาชนค่ะว่าสรุปแล้วการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นบาปหรือว่าเป็นเสรีภาพวันนี้แป้งสรุปให้ค่ะตามไปฟังกันค่ะ คิดว่าการดื่มเหล้าเป็นบาปหรือเป็นเสรีภาพคะ
เสรีภาพครับถ้าใครอยากดื่มก็ดื่มครับใครไม่อยากดื่มก็ก็ไม่ดื่มใครจะงดเหล้าเข้าพรรษาก็ตามนั้นฮะ
มันผิดศีลห้า
อ๋อผิดศีลห้า
ใช่เพราะว่าทุกปีเข้าพรรษาเนี่ยเขาให้งดเลิกสามเดือนเอง
คิดยังไงกับคนที่เขาบอกว่าการดื่มเหล้าเป็นเสรีภาพคะ
อันนี้มันอยู่ที่สิทธิส่วนบุคคลเขานะแต่ถ้าเป็นลุงลุงก็ไม่ลุงว่าไม่ไม่ไม่น่าดื่มมันทำร้ายสุขภาพตัวเองด้วย
น่าจะเป็นเสรีภาพอะค่ะแต่ว่าก็อย่าก็ต้องรับผิดชอบสังคมเนาะอย่าดื่มหนักหนักมากอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆมันเป็นเสรีภาพครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับ บาปบุญคุณโทษทั้งนั้นนะ เพราะว่าคนกินก็คือผมกินทางปากผมตับก็ตับผมเออ
คือการดื่มเหล้ามันเป็นการเริ่มต้นของการแบบว่าขาดสติใช่ไหมฮะทีนี้พอขาดสติปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องได้
น่าจะเป็นเสรีภาพค่ะ
เป็นเสรีภาพมากกว่าใช่ <laughs> แน่นอนไม่เป็นบาปแน่นอน เพราะว่ามันจะหายเครียดเนาะบางที
เสรีภาพแน่นอนเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกค่ะสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองและเราก็เป็นสิ่งนั้น
เป็นเสรีภาพค่ะไม่บาปค่ะบาปกรรมอยู่ที่ใจนะคะ
น่าจะเสรีภาพ ต้องกินใน limit ด้วยไม่ต้องไปทำความแต่ละแบบกินแล้วไปเมาแล้วขับอะไรนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันก็อาจจะเป็นการสร้างบาปได้ด้วย
คือดื่มเหล้าไม่บาปหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าดื่มแล้วไม่รับผิดชอบ
ใช่ใช่
นำไปสู่การสร้างบาป
ใช่
นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของประชาชนบางส่วนนะคะที่สรุปได้ค่ะว่าการดื่มเหล้านั้นเป็นเสรีภาพซะมากกว่าค่ะแต่สำหรับดื่มเหล้าแล้วเป็นบาปหรือเปล่าขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลค่ะที่แน่ๆหากดื่มจนเกินขอบเขตหลายเสียงบอกค่ะว่าอาจจะทำให้ขาดสตินำไปสู่พฤติกรรมการสร้างบาปได้ค่ะ